นานๆได้เห็นป๊อกปิยธิดารับอีเวนต์สักทีนะคะลุคก็สวยเป๊ะแบบนี้ละค่ะ แฟนละครและแฟนรายการแข่งทำอาหารเห็นบ่อย ก็เลยไม่คุ้นกับการเผยหน้าสดในรายการบนช่อง YouTube ของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ที่คนไม่ค่อยเห็นความสวยที่แท้จริง พี่ป๊อกบอกว่าไม่ได้อยากจะปิดบังอะไรหรอกค่ะ ปกติถ้าไม่ทำงานก็แทบจะไม่แต่งหน้าอยู่แล้ว แต่พูดตรงๆเลยว่ารายการนอกแผนที่บนช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยไม่เคยยิง ad ไม่เคยซื้อโฆษณาเลย คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยได้เห็น คือ EP แรกเนี่ยไปเยือนชุมชนบ้านห้วยโทนจังหวัดน่าน ชิมกาแฟพักโฮมสเตย์วิวหลักล้านนะคะ มีคนดูเยอะเลยคุณผู้ชม 400,000 วิว แต่พักหลังคลิปที่ทำออกมา คนดูมันน้อย แต่มันน้อยจากหลักแสนเหลือแค่หลักร้อยเนี่ย มันใช่หรือเปล่านะคะ ก็ใจหายละค่ะคนทำแล้วก็เลยสงสัยต่ออ่ะมันยังไง ลองวนดูซ้ำเป็น10 10รอบในวันเดียว ปรากฏว่าวิวมันไม่ขึ้นสักวิวเลยนะคะ คือเรื่องยอด engagement ไม่ปฏิเสธว่าจำเป็นกับคนทำสื่อ แต่เรื่องมองจุดยืนการทำช่องที่ดำเนินรายการคู่กับสามีพี่ตั๊กนี่แหละ บอกว่าอยากให้เป็นรายการท่องเที่ยวกึ่งสารคดี พาคนดูไปเห็นขั้นตอนว่ากว่าแต่ละที่ชุมชนจะได้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เป็นยังไง แล้วก็รู้จักประเพณีวิถีต่างๆของพื้นถิ่นด้วย หลายคลิปได้ feedback ชื่นใจจากชาวบ้าน บอกว่าดูแล้วภูมิใจ เจ้าของช่องก็เลยหายเหนื่อย บอกว่าอันนี้น่าจะสำคัญกว่ายอดวิวล่ะค่ะ
คือเราไม่ได้มองที่ยอดคนดูว่าคนดูจะถึงขั้นไหนแต่เรารู้สึกว่าเกษตรกรต่างหากเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่เราไปหาเขาบ้างเท่านั้นเอง จุดประสงค์หลักของเรามีแค่ตรงนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากทำรายการเพื่อให้ได้ยอดวิวเยอะๆเราก็ไปตั้งโต๊ะแล้วก็นั่งนินทาเพื่อนในวงการที่เรารู้จักเยอะแยะไม่ดีกว่าหรออันนั้นมันก็อาจจะสนุกเขาก็ทำกันเยอะแยะแต่เรารู้สึกแค่ว่า ทำอะไรที่มันได้ประโยชน์ที่มันยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคนจริงๆมากกว่า
1 ปีที่ทำรายการเดินทางมาถึงตอนที่ 40 ได้ด้วยทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งให้โจทย์มาว่าอยากทำรายการเน้นให้ความรู้ แต่ว่าเอาแบบสบายๆ ก็เลยจำเป็นต้องตัด part นะคะการ entertain แซวกันเองระหว่างพิธีกรสามีออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสบายๆ แต่ขอกึ่งทางการหน่อย พี่ป๊อกปิยธิดาจึงเอาคอนเทนต์ที่ไม่ได้ on air ทางช่อง YouTube ค่ะ มาลงอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะ อย่าง TikTok พบว่าหลายคลิปกลายเป็นหลักล้านอยู่เหมือนกัน ขณะที่จำนวนผู้ติดตามช่อง TikTok ก็เยอะกว่า YouTube ที่มีเพียงหลักหมื่นนะคะ ก็เลยอาศัย engagement ปังๆ ไปเอื้ออีกแพลตฟอร์มที่เอาไว้ปล่อยรายการตัวเต็มค่ะ
ห้วยโทน
เวลาที่เราจะมีมุกอะไรเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะโดนตัด <laughs> มันจะโดนตัดเพราะว่าเหมือนกับบางทีมันอาจจะ ทางหน่วยงานเขาอาจจะคิดว่ามันนอกเรื่อง แต่ว่าเราก็จะนำคลิปสั้นๆเหล่านั้นน่ะเอาไปลง TikTok ลงใน Reels ของเรา ซึ่งบางคนก็ดูแล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมในคลิปยาวไม่มีหรอก็เพราะว่ามันใส่ในคลิปยาวไม่ได้ค่ะ เราเลยต้องเอามาดูกันเองเล่นๆอย่างเงี้ย
ก็ไม่ใช่แค่บทบาทในรายการทีวีนะคะ รายการออนไลน์ดีกรีด้านการทำอาหารของพี่ป๊อกปิยธิดาก็ไม่ธรรมดาค่ะ คนนี้ก็ต้องเรียกเชฟป๊อกนะคะ จบหลักสูตรการทำอาหารทั้งของข้าวหวาน ล่าสุดยังไม่หยุดหาความรู้ค่ะ เพิ่งเรียนจบคอร์สด้านการวิเคราะห์ไวน์ค่ะ ที่เจ้าตัวพูดติดตลกว่าเป็นนักดื่มสายคุณภาพนะจ๊ะ และอยากเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ